ไปเมื่อวานนี้ไปหมดห้อง ทั้งสอง ไปแห่งนั้นไปแห่งนี้มาเจอ ทั้งหมด ว่าปรากฏพวกอะไรครับ พวกที่พวกผี อ่า อันนั้น เพียงนิดนึง ที่ไม่ที่เราไม่อาจ รู้ได้ ทั้งที่มาสัมผัสกับเราอยู่คนเราก็ไม่รู้ มีมาก แล้วอะไรอธิการบดีหญิงยาวว่า
นงเยาว์
มันว่าเขาขุดอะไรอยู่เจอกระดูกอยู่
ครับ ช่างก็ ขุดลงไปฮะเจอกะโหลก
อ๋อ
กะโหลกคน
เขาก็ฝังมาตามนั้นแล้วว่าไง ไปเจอกระโหลกคนขุดไปไปเจอกระโหลกคนก็ตื่นนี่ มันอะไร ก็ฝังเนี่ยมันก็มีนั่นเพราะป่าช้ามีทั่วไป เราไม่เรียกเฉย มันป่าช้ามีอยู่ทั่วไป ถ้าเราพิจารณาตามหลักธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วนั้น สอนมาแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรหรือเรื่องความตื่นเต้นตกใจอะไรเหล่านี้นะ เราจะถือว่าแต่ประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์จากสิ่งที่เรารู้เราเห็น มาเป็นเครื่องเสริมใจเราไม่ใช่เป็นเครื่องกดท่วงบีบบังคับใจเราทรมานใจเรา ถ้าความความรู้ถ้า มันผิดกับหลักธรรมชาติที่ทำท่านสอนไว้มันก็ขัด เช่นนี่เดินตามทางนี่เราไม่เดินตามทางนี้ แหวกออกไปปั๊บมันก็ โดนขวากโดนหนามโดนอะไรต่ออะไรแหละเพราะไม่ใช่ทาง เลี้ยวไปนี่มันก็เอาอีก ให้เดินไปตรงนี้ก็เดินไปตรงนั้น ทาง ที่ทำท่านสอนไว้เป็นอย่างนั้น ทาง ที่ตรงแนว ปีนเกลียวกับทางมันก็คือ ปีนเข้าหาทุกข์เนี่ยเพราะสองภาคทางมีแต่ทุกข์นั่น ทางนี้เท่านั้นที่ไปหาความสุขเรื่อง ธรรม ท่านสอนไว้อย่างนั้นตั้งแต่ทำพื้นพื้นทางพื้นพื้น จนถึงที่สุดของทางของธรรมของความสุข จะไปตามแนวทางของพระเจ้านี้เท่านั้นไม่ผิดไม่นอกจากนี้ไปแล้ว ที่ผู้ไม่เคยเดินไม่เคยปฏิบัติ ก็อย่างพวกเราเราท่านท่าน มันก็ปีกก็แวะไปปีกแวะไปก็ไปโดนเอาโดนเอาโดนเอา นี่อย่างที่ว่า กะโหลกศีรษะหรือผีอะไรอย่างนั้นอาทางหลักธรรมชาติแล้วมันมีมาดั้งเดิม ป่าช้าเรามีอยู่ทั่วไปที่สัตว์เกิด เกิดกับตายมันก็เป็นของคู่กัน นี่เป็นเป็นหลักธรรมเราพิจารณาอย่างนี้ ถ้าไปเจอเข้าไปไปเจอกระดูกเขากระดูกเขาก็เหมือนกับกระดูกเรานะ มันก็ไม่ตื่น นี่กระดูก นี่ก็กระดูกเนี่ย ไม่ว่าไป แล้วนั่นป่าช้าในเรือนครัวก็ป่าช้าในนี้ก็ป่าช้าแน่ พิจารณาอย่างนั้นแล้วก็มีแต่ถือว่าประโยชน์ประโยชน์นั่นนี่แหละเข้าใจเข้าใจแล้ว มันเรื่องที่ควรจะกลัวมันก็ไม่กลัวเพราะมันไปตามความจริง จะตื่นอะไรถ้าตื่นกระดูกนั่นก็ตื่นกระดูกเราสิเนี่ย ถ้าจะไปตื่นป่าช้านั่นก็ตื่นป่าช้าในครัวเราสิครัวเรามีกี่ศพมาเผาอย่างนั้นแล้วเข้ามาในนี้มีกี่ศพนะ นั่นแหละทำท่านสอนอย่างนั้นพวกเรามันปีนเกลียวจริง คนนั่นมากับปีนเกลียวคนนี้มากับปีนเกลียวเอาแต่ความปีนเกลียวปีนเกลียวเนี่ยหยิบยื่นให้กันหยิบยื่นให้กันมันก็มีแต่คนปีนเกลียวใจปีนเกลียว และหาความสุขไม่ได้ถ้าลงไปปีนเกลียวแล้วไม่มีความสุข นะให้เป็นตามความจริงอ่ะ นะ หลวงพ่อเจ้าสอนแล้ว มันก็แสนสบายอ่ะ เห็นรู้อะไรมันก็มีแต่เรื่อง มีแต่ถือประโยชน์เช่นอย่างจิตวิญญาณที่ ไม่ว่าในโรงพยาบาลในที่ไหน ก็เป็นจิตวิญญาณ สำหรับโรงพยาบาลนั้น มีได้ไม่ต้องสงสัยที่จะแสดงอาการเด่นบ้างไม่เด่นบ้าง จุดนั้นเป็นจุดที่จะเด่นกว่าเพื่อน โรงพยาบาล เพราะแต่ละห้องแต่ละเตียงนี่คือที่ตายของคนแล้วเราเรามองข้ามเฉย เราไปก็เพื่อเพื่อหายมา เข้าโรงพยาบาลก็เข้าโรงพยาบาลเพื่อหายไม่ได้เข้าเพื่อตายที่นี่ความตายมันไม่เกี่ยงกับผู้ใดนี่มันตายได้อยู่ในโรงพยาบาล ห้องไหนห้องคนไข้ไม่ตาย เริ่มโรงพยาบาลก็ เริ่มรักษาคนไข้ก็เริ่มตายไปไปพร้อมๆกันนั่นเมื่อรักษาไม่ไหวก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นในแต่ละห้องละห้องของโรงพยาบาลและในแต่ละเตียงเตียง ของแต่ละโรงพยาบาลแต่ของแต่ละห้องของโรงพยาบาลจึงมีคนตายคนตายมันตายได้ทั้งนั้นเป็นเตียงคนตายเป็นห้องคนตายได้แต่เราไม่ได้มองดูหลักตามหลักธรรมชาติแล้วมองข้ามไปเสีย ว่าที่นั่นเหมือนกับเราจะให้หายโรคจากโรคภัยโดยถ่ายเดียวเป็นโรงพยาบาลเพื่อบำบัดรักษา แต่ในขณะเดียวกันมันตายได้เมื่อสุดวิสัยของหมอ เราพิจารณามันสองแง่ มันเสมอไป เมื่อเสมอไปแล้วก็ เป็นกับตายก็เป็นของคู่กันเหมือนตัวกับเรากับเงาเรา ก็ไม่เห็นตื่น พิจารณา ให้ตรงกับแนวทางพระเจ้า เรื่องแต่จิตวิญญาณธรรมของท่านก็ประกาศกังวานมากี่พระพุทธเจ้าแล้ว ก็สอนตั้งแต่เรื่องจิตวิญญาณเท่านั้นท่านไปสอนต้นไม้ภูเขาที่ไหนท่านสอนผู้มีจิตวิญญาณเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เรา ที่ของหลังนี่ท่านสอน สอนจิตวิญญาณมีอยู่ทั่วไปจิตวิญญาณแต่วิญญาณชนิดไหนที่จะควรรับอาจรับทำได้ ท่านก็ยกให้มนุษย์ พวกเทพก็เป็นมากพวกเทพแต่เป็นสิ่งที่เปิดไม่เปิดเผย เพราะเปิดเผยมาใครก็ไม่เห็นไม่รู้หมด เขาดีไม่ดีเขาลบล้างว่าไม่มีด้วยซ้ำ ทางด้านพระพุทธเจ้า ก็ ทรงสอนถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องตาตารางตาตารางก็อยู่ในตาตารางสอนพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แล้วก็อัตราเตเทวปัญหากังปัญหากังว่าไง ตั้งหกทุ่มลงไปแล้วทรง แก้ปัญหาหรือเทศนาว่าการแก่พวกทวยเทพทั้งหลาย ชั้นต่างๆนั่น นั่นตารางสอนมีนะ ในพุทธกิจห้าประการของพระพุทธเจ้าพุทธกิจก็คือภาระงานของพระพุทธเจ้าห้าประการห้าอย่าง นี่ก็อยู่ในตาราง สอนหรืออยู่ในตารางแห่งงานของพระพุทธเจ้าในพุทธกิจห้านี้ มันเป็นของแปลกที่ไหนสำหรับพระพุทธเจ้าท่านพูดตามความจริงเช่นเดียวกับเรามองเห็นอย่างนี้พูดกันเป็น เป็นธรรมดาธรรมดาอย่างนี้พระพุทธเจ้ากับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ธรรมดาไม่ว่าเปรตว่าผีไม่ว่านรกสวรรค์ พระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้รู้ถ้าพูดทางภาษาของเรานี่ก็ว่ามันเห็นมันรู้อย่างจำเจแล้วก็จะไปตื่นอะไรอันนั้นก็เหมือนกันพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นอย่างจำเจ ประเภทไหนที่สอนได้ประเภทไหนสอนไม่ได้พระองค์ก็ทรงทราบไปหมดเพราะฉะนั้นจึงมีพุทธกิจ ข้อหนึ่งเกี่ยวกับพวกเทพลึกลับไหมลึกสำหรับพวกเราลึกลับเพราะไม่เห็นไม่ได้ยิน แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ลึกลับสอนพวกเทพสอนด้วยวิธีการใดพระพุทธเจ้าสอนพวกเทพก็ไม่รู้เรา ท่านมีการสอน มีแต่คอยจะไปลบล้างมัน ไม่มีไม่มี นี่ความสามารถของคนมันต่างกัน แม้แต่ พวกเรากับหมอก็ยังต่างกันความสามารถ โรคในร่างกายนี้มีเชื้อโรคชนิดใดบ้าง พวกเราไม่เห็นหมอเอาเครื่องจับเข้าไป ปฏิเสธไม่ได้เห็นเลย ถ้ามีก็เห็นเลยมีชนิดไหนก็เห็นเลยนั่นแหละต่างกันอย่างนี้อันนั้นท่านก็มีเครื่องมือกัน ปัญญาญาณญาณนั้นเป็นความละเอียดมาก ปัญญา ยัง หยาบกว่ากว่าญาณญาณนี่เป็นสิ่งที่ละเอียดมากทีเดียว ไม่มีอะไรกั้นกลางได้เลยญาณนี้ มีสืบทราบตลอดเลย และไม่มีใกล้ไม่มีไกลเลย อย่างพระญาณของพระพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ ทรงรู้ทรงเห็นแบบเดียวกันหมด นี่ความรู้ของพระพุทธเจ้า ที่สั่งสอนโลก จากที่ท่านทรงรู้ทรงเห็นมาแล้วท่านสอน ในวันนี้เราพูดถึงจิตวิญญาณมีอยู่เนี่ยจิตวิญญาณมากต่อมากมาย ถ้าหากว่าตาเราเห็นนี่เราก้าวไปไม่ได้เนี่ยจะว่าไงเต็มไป ไปด้วยวิญญาณยั่วเยอะเยอะเต็มไปหมดเลยไม่มีอะไรที่จะหนาแน่นยิ่งกว่าวิญญาณของสัตว์ อย่าว่าแต่โลกอื่นในโลกมนุษย์เราก็เท่านี้ก็พอแล้วก้าวไปไม่ได้เนี่ยเต็มไปหมด ทีนี้เมื่อเราไม่เห็นไม่นั่นแล้วเราไปอย่างสบายสบาย ไม่มีนอกจากนั้นก็บอกไม่มีไม่มี แค่นั้นเองว่าไง บอดมากไหมล่ะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่าน ท่านตาท่านแหลมคมท่านอยู่ไหนท่านมองเห็นแต่พวกเรามองไม่เห็น ไปเรื่อยสบายถ้ายิ่งไปมองเห็นแล้วมันจะกลัวแบบไหนไม่รู้นะนอนไม่ได้เลยนะแล้วเป็นบ้ากันเลยทั้งเมือง ก็ไปตื่นผีเลยสิ ก็กล้าก็ตื่นตรงนั้นกล้าตื่นนี่ก้าวก้าวออกมาได้ทำไงนี่ไปที่ไหนมีตั้งแต่วิญญาณเต็มหมดนะ ว่าไงอย่างนั้นแหละจิตวิญญาณ เอาใครจะปฏิเสธยังไงก็ปฏิเสธใครจะ หาเรื่องหาราวว่ามีเรื่องมีอะไรก็ก็ตามเถอะธรรมชาติเป็นอย่างนี้มีอยู่มาดั้งมีมาดั้งเดิม อันนี้เองที่หมุนที่เวียนกันว่าวัฏฏะวัฏฏะสงสารอันนี้แหละที่หมุน ดินฟ้าอากาศไม่เรียกว่าวัฏฏะอะไรเขาอยู่ตามหลักธรรมชาติของเราผู้นี้มีความสุขความทุกข์มีความรับทราบต่างๆนี่จึงเรียกว่าวัฏฏะสังสาระ คือการท่องเที่ยว เนี่ยเที่ยวไปภพนี้ภพนั้นแล้วเปลี่ยนอยู่เรื่อยภพภพภูมินี้เปลี่ยนอยู่เรื่อย ถ้าถ้ายิ่งไม่มี กุศลกรรมแทรกด้วยแล้วก็ไม่ไม่มีทางได้เลย ถ้าแม่น้ำก็อยู่ในกลางมหาสมุทร ไม่มีที่จะเกาะ คอยแต่ลมหายใจที่จะขาดไปเท่านั้น ไม่มีที่อาศัยแล้ว นี่จิตวิญญาณดวงที่หยาบหยาบขนาดนั้นมีท่านที่เรียกว่าปัทะปรมะแม้จะเป็นมาเป็นบุคคลแล้วยังมีหนามีบางต่างกัน ท่านแสดงไว้สี่ประเภท อุคติตันยู เป็นประเภทที่รวดเร็วที่สุดในความในการรู้เห็นธรรม วิปจิตัญญู รองกันลงมาหน่อย ทั้งสองประเภทนี้เป็นประเภทที่รวดเร็ว ถ้าคิดดูอย่าง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมประจักษ์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนี้ เพราะนั้นยังไม่ได้จบเลยพระนาโกณฑัญญะ บรรลุพระโสดาแล้ว พระโสดาบันคือกระแส โสตะแปลว่ากระแส พาดพิง ถึงกระแสพระนิพพานแล้ว หรือถึงกระแสแห่งความจะหลุดพ้นจากทุกข์แล้ว นั่นแหละท่านรวดเร็ว แล้ว พระเทศลำดับต่อไปเทศอนัตตลักขณสูตร เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เรียกว่าสูตรอนัตตลกนสูตรนี้ ทั้งห้าก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ไปหมด นั่นเร็วไหมล่ะนี่นะ นี่แหละประเภทอุคติตันยูวิปจิตันยู ลองมันลงไป มีข้อเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย ให้ฟังไม่กี่ครั้งก็สำเร็จ ที่สามเนยยะ พอแนะนำสั่งสอนพอฉุดพอลากกันไปได้ ปทะปรมะสุดวิสัย ถ้าเป็นโรคก็ประเภทที่ว่า ไม่ไม่ยอมฟังหมอฟังยาเลย ไปแทนที่จะเข้าไปสู่ห้องพยาบาลรักษากลับเข้าไปห้อง ไอ ซี ยู ไปเสีย ออกจาก ไอ ซี ยู ขึ้นเมน พวกนี้มันพวกไม่สนใจก็อะไร อันนี้ปทะปรมะก็เหมือนกันนี่แหละเรื่องจิตวิญญาณนั่นนี่ไม่ใช่อะไรนะจิตวิญญาณของแต่ละดวงดวงความหนาความบางของมันต่างกันอย่างนี้ให้ฟังเข้าใจไว้นะ ถ้าปทะปรมาแล้วเป็นอันว่าลบหมดขึ้นชื่อว่าความจริงไม่ยอมรับแต่ความปลอมวันยั่งค่ำความไม่มีการปล่อยวางเลย ความปลอมคือสิ่งที่หลอกลวง ที่หาความหมายในตัวเองไม่ได้เลย เรียกว่าปทะปรมานี่เพียง คนเราที่นี้ก็ยังมีประเภทต่างกัน มีทั้งสี่ประเภท อุคจิตันยูวิปจิตันยู เนยยะปทะปรมะ นี่ สามสามนี่เป็นประเภทที่สำคัญอยู่มากมีสาระสำคัญหนึ่งกับสองเลยเยี่ยม พร้อมที่จะบรรลุธรรมพร้อมที่จะหลุดพ้นตลอดเวลาพอทำพระเจ้าโปรยลงมาทางนั้นแล้วพุ่งเลย พุ่งเลยนะ ท่านอันนี้รวดเร็วมากเพราะเตรียมพร้อมอยู่แล้วถ้าพูดถึงบารมีก็เปี่ยมแล้วเวลาเนี้ย เปี่ยม พอธรรมะโปรยลงทางนั้นแล้วก็พุ่งเลย แล้วก็เนยยะแนะนำสั่งสอน กันไปเป็นไปได้หลายครั้งหลายหนก็ค่อยรู้ค่อยเข้าใจไป ท่านจึงได้วางธรรมะไว้อย่างนี้ เพราะเพื่อคนประเภทต่างๆส่วนปทะปรมานั้นไม่วางแล้ว แม้แต่พระองค์สอนเองก็ไม่ได้เรื่องเลยมันหมดปัญหา ในการที่จะ หวังเอา ให้คนไข้หายนะ นี่เราพูดถึงเรื่องวิญญาณวิญญาณมากอย่างนั้น เต็มไปหมดในโลกนี้ ถ้าว่าเราจะมองเห็นด้วยตาของเราได้แล้วเพียงในบริเวณ นี่สวนแสงธรรมเหล่านี้มันก็มากกว่าคนทั้งโลกอยู่แล้วเรา เราไปลบล้างเขาว่าไม่มีเฉย เราเราเอาแต่เรามีคนเดียว นอกนั้นเราไม่เห็นเราบอกไม่มี มันสร้างที่มันก็มีอยู่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำว่าเห็นไม่เห็นของใครถึงจะมีหรือไม่มีมันมีอยู่ของมันอย่างนั้น ทีนี้ วิญญาณดวง ที่พร้อมแล้วคือดวงอบรมมาโดยลำดับดาวจนกระทั่งเป็นขั้นที่แน่แล้ว นี่ยังไงก็ไม่พ้น จะพุ่งแน่ๆเราที่ดูนั่น อย่างพระอังคุลิมานที่เราเคยพูด อังคุลิมานที่ฆ่าคนตั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน มีอุปนิสัยที่จะบรรลุธรรมที่จะหลุดพ้นจากทุกข์คือที่จะพุ่งอยู่แล้ว ยังมีมารมา ก็มารนั่นแหละมาหลอกมาต้มให้ไปเที่ยวฆ่าคน น่าจะประสิทธิ์ประสาทวิชาที่เลิศที่เลอให้ คือเพื่อนฝูงที่อยู่ด้วยกันมีอาจารย์เดียวเดียวกันเนี่ยลูกศิษย์มีมากและอิจฉาพยาบาทซึ่งกันและกันอืมอย่างที่เราเห็นเห็นนั่นแหละ ได้หาเรื่อง หาคนนี่ดีอาจารย์รักหาอุบายให้ ไป ให้คนให้อาจารย์ชัง คนนี้ เบื่อคนนี้ เนี่ยเรื่องมันก็เลยเอาเรื่องราวที่เป็น ไม่เป็นมงคลเรื่องที่จะทำลาย อังคุลิมานเนี่ยไป บอกอาจารย์ว่านายอังคุลิมานนี่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันไม่ดี ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างไหนที่ที่จะ ให้อาจารย์ โกรธมาก ทำโทษมากก็เอาอย่างนั้นไป ไปจบไปแจ้งสภไปฟ้อง สุดท้ายก็อาจารย์ก็ต้องว่าเออถ้า จะหาอุบายให้เขาฆ่ามันแล้วให้มันไปฆ่าคนเอาเล็บมือเนี่ยฆ่าคนหนึ่งคนหนึ่งได้เล็บมือหนึ่ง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 มา ถ้าถึงพันคนก็พันเล็บแล้วจะปฏิประสาทวิชาให้เนี่ยคือหลอกแล้วนะ ทีนี้ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็ก็คิดว่าจะได้ วิชาเลิศเลยอย่างเดียว ก็ไปฆ่าคน ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนี่ถ้านาทีข้อเปรียบเทียบนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนี่เหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะ คนก็คนนี้มีอุปนิสัยเต็มที่แล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเหมือนกับต้นไม้เนี่ย กิ่งก้านสาขาดอกใบมีมากตัดเข้าไปตัดเข้าไปตัดกิ่งนั้นตัดก้านนี้เข้ามาเรื่อยเรื่อยเนี่ย พระอังคุลิมานทำความชั่วเท่ากับตัด กิ่งก้านต้นไม้เข้ามาเรื่อยๆ พอถึงก็ จะถึงพันคนนั่นน่ะวันพรุ่งนี้เช้าแม่จะมาแล้ว พระองค์ทรงเล็งญาณดูทราบแล้ว ทั้งๆที่นางคุลิมานนี่มี อุปนิสัยสามารถที่จะบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วถึงขั้นอรหัตบุคคลด้วยนะ อรหัตภูมิด้วย นี่รากแก้วจะถอดถอนถูกถอดถอนขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วทำไงเนี่ยนี่แหละท่านว่าปบาปเบวิโลกันนังทรงเล็งญาณดูสัตวโลก ก็มาเห็นเนี่ยที่จำเป็นอย่างเนี่ยที่ว่าควรไปโปรดคนนั้นก่อนใครที่มีความจำเป็นก่อน ก่อนที่ จำเป็นที่ควรจะไปโปรดก่อนก็รีบไปหาคนนั้นก่อนก็นี่อย่างอย่างพระองค์เสด็จไปหาพระครูมานี่เพราะวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะฆ่ามารดา เพราะคนนี้จะไม่ได้คำนึงว่านั้นเป็นพ่อนี้เป็นแม่จะเอาตั้งแต่เล็บนี้เท่านั้นไป ให้ครูให้ครบพันแล้วครูจะไปประสาทวิชาให้ ก็มีครับอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึง